สวัสดีครับ วันนี้พบกับพวกเรา CHADOL Official อีกแล้วนะฮะ มาวันนี้เราจะมารีวิว วาย อี ลายหน้าหลังนะฮะ ตัวนี้คือขออนุญาตลูกค้าแล้วนะครับ ก่อนขายนะ พอดีว่าตัวนี้ผมขายไปแล้ว แล้วผมก็เลยว่าเอออยากทำคลิปก่อนที่มันจะขาย ใน อี พี เอ่อไม่ต้องพูดใน อี พี หรอกนะช่างแม่ง มาเรามาเริ่มรีวิวกันเลยนะฮะ มา ปึ๊บ เราจะมาวัดอกวัดไซส์กันก่อนนะครับ พอดีว่าโต๊ะตอนนี้โต๊ะไม่พร้อมนะครับ โต๊ะไม่พร้อมอย่างยิ่ง เพราะว่าโต๊ะ <laughs> เอาไปวางทีวีหมดนะฮะ มา จะเริ่มที่วัดอกวัดไซส์เลยนะฮะ มา ตัวนี้อก ยี่สิบเอ็ดจุดห้า นะครับ โอเวอร์ได้ ยี่สิบสอง นะ โอเวอร์ได้ถึง ยี่สิบสอง นะ ขยายนิดนึงนะฮะ แล้วตัวนี้ความยาวมันอยู่ที่ ยี่ ยี่สิบเก้าจุดห้า นะครับ มา ตัวนี้คือสกรีนมันแตกร้าวนิดหน่อยนะฮะ นี่นะ สกรีนมันแตกร้าวตรงหน้าแท้ ตรงหน้า วาย อี นิดหน่อยนะฮะ ตัวนี้ นิดเดียวเท่านั้น ตัวนี้ต่อปี หนึ่งเก้าเก้าห้า นะ ชัดเจนนะครับ สภาพผ้ามันสี drop หนึ่งเบอร์นะครับ สี drop สีมัน drop แค่เบอร์เดียว แต่ตัวนี้ผมเช็คแล้ว ข้างหน้าเป็น วาย อี ข้างหลังเป็นไอตัวปิ๊บปิ๊บนะฮะ นี่ ที่มันชอบวิ่งไล่กันนะฮะ ชอบใช้ระบงระเบิด แต่ก็ไม่เคยทำส้นตีนอะไรเขาได้เลยนะ ไอ วาย อี เนี่ย <laughs> มา
ที เอ็น ที
ใช่ฮะ ชอบใช้ ที เอ็น ที ตัวนี้สกรีนมันถึงแขนเลยนะ สกรีนมันเขาเรียกว่าสกรีน โอ วี พี นะฮะ ถึงแขน ตัวนี้เป็นตะเข็บเดียว แต่ไม่พร้อมบวกนะครับ พร้อมเดี่ยวแต่ไม่พร้อมบวกนะ แล้วชายมันก็เดี่ยวเช่นกัน แสดงว่าตัวนี้พร้อมเดี่ยวนะครับ ใครใส่ไปนี่พร้อมบวกเต็มที่ แล้วก็เรามาดูด้านข้างกันนะครับ ตัวนี้มันไม่มีข้างนะ สกรีนมันจะแบ่งอย่างชัดเจนนะครับ ว่ามันไม่มีข้างนะ ด้านล่างตะเข็บเดี่ยวมันจะเป็นอย่างนี้เนาะ มันใช้เครื่องจักรของไอ้เครื่องจักรตะเข็บเดี่ยวฮะ ที่เขาเรียกว่าสอยเดี่ยวแหละ เรามาดูด้านหลังกันนะครับ แบบวางพาดเลยนะ ตัวนี้หน้าหลังต่อปีเหมือนกัน หนึ่งเก้าเก้าห้า Warner Bros หรือ Warner Brother สกรีนแตกร้าวนิดหน่อยเหมือนเดิมนะครับ ผ้า drop หนึ่งเบอร์ตัวนี้ แล้วก็ OVP ยันแขนเหมือนเดิมตัวนี้ เสน่ห์มันอยู่ตรงที่พวกสกรีนพวกอะไรอย่างเงี้ยแหละฮะ แต่สำหรับบางคนเขาอาจจะชอบแบบมีรูมีสีฟงสี fade แต่อันนั้นที่เขาเรียกสภาพเซเลบอะฮะ เซเลบเขาซื้อกันใส่นะ แต่ผมไม่มีปัญญาซื้อใส่กับเขาหรอกครับ มันมันถูกไปอะมา ราคาตัวนี้มันจะอยู่ประมาณสัก เท่าไหร่วะ ผมซื้อมาหลักสองแหละ ผมก็ขายให้น้องเขาไปหลักสองนะ แต่ถ้าน้องเขาจะไปซื้อขายหลักสามแต่ราคามันยังไปได้อีกนะครับ ราคามันอยู่ที่
Okay.
คนคนตั้งคนขายนะว่าจะขายเท่าไหร่ ถ้าขายไม่ได้ราคาเก็บไว้ก็ได้นะครับ เพราะว่ายิ่งนานยิ่งมีคุณค่านะ ตัวนี้นะครับ มาสำหรับวันนี้เราก็เอามาให้ดูแค่นี้นะครับ ชมความสวยงามของตัว วาย อี ตัวนี้นะครับ ในไซส์ วาย อี ตัวนี้นะครับ มันจะมีอีกสี่ลายนะครับ แต่ผมยังหาไม่ครบนะ มันจะมีสีเหลืองแบบนี้อีกหนึ่งลายที่เป็นตัวนี้หนึ่งลาย แล้วก็อีกสีหนึ่งเป็น เอ้ยสีเหลืองอีกแบบหนึ่งเป็นสองลายเนาะ สีเหลืองจะมีอยู่สองแบบ แล้วก็จะมีสีเขียวอีกหนึ่งแบบ แล้วก็สี สีอะไรวะ สีม่วงอีกหนึ่งแบบ ลองหามาชมกันนะครับ ถ้าผิดพลาดประการใดยังไงขออภัยไว้ด้วยนะฮะ อยากทำอยากทำ แต่ตัวนี้ผมคงไม่ได้จับมันหรืออะไรต่อแล้วนะ เพราะว่าผมขายให้น้องท่านหนึ่งไปแล้วนะ เขาบอกเขาชอบ วาย อี นะครับ ผมยั่วจนเขาซื้ออ่ะ จริงๆ เลยมาให้ชมความสวยงามนะครับ แบ่งปันกันชมนะ เสื้อ ความสวยงามของเสื้อวินเทจนะฮะ และเสน่ห์ของมัน มา ลืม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  ลืมให้ดูภายในฮะ ลืมให้ดูภายใน ความจมของสกรีน มันก็จะเป็นรอยสกรีนเลยนะ สีขาวๆนะครับ ข้างในมันก็จะ drop แล้วอย่างเพิ่มเติมอีกอย่างนึงนะฮะ เรื่องการซักนะ เรื่องการซักเสื้อแบบพวกนี้ทำไมเราจะให้มันเหมือนแบบสีมันไม่ drop ลง ควรทำยังไง ควรพลิกมันไว้ด้านนี้นะครับ แล้วก็ซักด้วยมือเท่านั้นนะ ห้ามซักเครื่องนะ เดี๋ยวกงสกรีนมันแตกหมดนะ ซักด้วยมือขยี้เบาๆ เพราะยังไงเราไม่ไปใส่เลอะเทอะแน่นอนบอกเลย คุณคงไม่ไปใส่ดำนาหรืออะไรประมาณนั้นใช่ไหมฮะ ไม่มีใครมาใส่แบบเชื่อมใส่ออกใส่แบบทำงานช่างนะอะไรประมาณนั้น
เสื้อแพงพี่เสื้อแพง
เสื้อแพงเดินแรงไม่ได้เอาไม่ใช่ โอเค งั้นถ้าสำหรับวันนี้ผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ มาแบ่งปันความสวยของเสื้อวินเทจนะ แล้วเดี๋ยวไปหาดูกันนะครับว่ามันมีอีกกี่ลายนะ แต่ถ้าเป็นผ้าขาวผ้าอะไรยังมีอีกเยอะนะครับ วาย อี นะ เสน่ห์ของไอตัวที่ว่าชอบใช้ระเบิดนะ แต่ทำร้ายเขาไม่ได้นะฮะ อ่าลืมบอกป้ายเป็นป้ายซิกแนลนะตัวนี้ เย็บใต้หมอนนะครับ เย็บใต้หมอน
ชัด
ระบุไซส์ L ป้ายตัวนี้อยู่ครบนะ ใครได้ไปนี่แบบสภาพแจ่มเจียมแจ่มจัดนะครับ งั้น ถ้าผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ด้วยนะฮะ